เอามามึงหมานอนอู เมา โอ้ มึงมึงมึงยายตายายตา เอาเมา ปีนขึ้นนอนปานคนนอ ฮะ บอกยังก็บ่สนใจ เมาเมา เฮ้ย อืม อืมมึงไปนอนมันปีนขึ้นไปนอนแหม่ โอ้ยหนาวเนาะ สิหลับอีหลีตัวนี้แหม สงสัยเพิ่นอยากนอนแบบนี้แหม ต่อไปสินอนจั่งซี้เดะนี่ มึงมึงเพิ่นนอนเริ่มหลับตาแล้ว <laughs> เอาเมา Hello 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 โอ้ยเนาะ มันมันสบายติจั่งซี้ฮะ
มานอนซะมึง
ฮะเฮ้ย ขอนอนแหน่ว่าติ ก็เลยปีนมานอนเลย อย่าเล่นละ มันปีนขึ้นเองเด้จั่งซี้ มึงแน่มึงแน่เฮ็ดอิหยังเนี่ย สิมาเป็นเบบีเบบีเด้โอ้ พู้นน่ะหมาเนี่ยสบายเกิน กินข้าวก็ต้องป้อน นอนก็ต้องนอนอู คักเนาะมึงน่ะ <laughs> เขาก็เลือกกิน <laughs> เฮ็ดจั่งใดสิรอดนี่ฮะ อยู่อยู่กับข้าวเม่าสองมากเกินไปล่ะมึงมันยาก อืมเพิ่นหลับอีหลีบัดนี้ นึกว่ามันหนาวฝนมันตกทางพู้นก็เลยขึ้นอู อ้ามามึงหมานอนอูเด้อบัดนี้ <laughs> เห็นแล้วก็อยากหัว หลับอีหลีตัวนี้แหม โอ้มึงมึงมึง นอนนอนนอน มันอยากให้นอนอากาศดี นอนแทนนกคูเลยติฮะ นั่นก็เมา หลับตาปิบๆมึงมึงเพิ่นเฮ็ด นอนขดพร้อม หลับตาละ โอ้ยอยากนอนจั่งซี้มาแต่โดนแล้วแม่นบ่ หาเมา อืม อยากนอนจั่งซี้มาแต่โดนแล้วตั่ว บ่มีผู้ใดเอาขึ้นให้ก็เลยปีนขึ้นเองโลดว่ะ มันเจ็บขา
มันเห็นคนขึ้นนอนมันก็ขึ้นนอนนำ
เออ หาจั่งใดก็ได้จั่งซั้นขึ้นรถก็แล่นขึ้นไว นอนอู่ก็นอน ปีนขึ้นนอนบับเลย ปีนขึ้นอีก เนาะ หมาก็สำคัญเนาะ มึงภาพเขาเนี่ยน่าฮักสิตาย ถ่ายรูปตอนนอนก่อน ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ เช็ค หลับอีหลีตัวนี้ <laughs> หลับตา <laughs> ลองกวยแง่งมึงนะมันสิหลับสนิทบ่ โอ้ปานลูกน้อย โอ้โอ้ตำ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 เตียงตำเตียง โอ้เพิ่นสินอนจั่งซี้อีหลีตั่วนี้ มึงเด้อ เอฟ ซี มึงเขานอนสบาย อากาศก็เย็นฝนก็ตก นอนอู่มันอุ่นพู้นแหล้ว กำลังเคยเห็นหมานอนอู่นี่ล่ะ
คนนอน
<laughs> แม่นอยู่ บ่แม่นหยังเดะปีนขึ้นแล้วมานอนแล้วก็หลับเลยแหม กำลังเคยเห็น
คนกับคนก็เด็กน้อยคนใหญ่
เออ
เห็นหมาเป็นเขาเป็นอูนอนเฉยมันจะของสิ
เออ อันนี้ อั่น มันอุ่นละมั้ง มันอยู่ในอู่
นอนดี
หลับตาแล้ว หลับแท้ คันบ่ได้ยินเสียงสตาร์ตรถ ได้ยินเสียงสตาร์ตรถก็สิแล่นขึ้น อันนี้บ่ได้ยินก็หลับไปเลยแหล้วบัดนี้ แม่นบ่เมา ฮะ ขอนอนหน่อยนะแบบนี้ว่าติ ขอผมนอนหน่อย นอนไม่นานหรอกว่าติ โอ้